อืม อืม ฮายเพื่อนสวัสดีครับดมข้าวนะจ๊ะ วันนี้จะมากินสวรรค์แซลมอนซาชิมินะครับผมเพื่อนหลับตาแล้วนึกภาพตามดมนะคอนเซปต์ของเราวันนี้นะ เหมือนเราอยู่บนสวรรค์นะครับผมที่จะมีแบบปุยเมฆข้างๆนะครับขาวๆนี่คือดมทำเป็นคอนเซปต์แบบมีเมฆนะครับผมแล้วก็มีปลาแซลมอนว่ายอยู่บนสวรรค์ดึบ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 เป็นเหล่าแซลมอนตรงนี้นะครับผมว่าจะเป็นปลามีพูดแล้วน้ำลายไหลมีท้องปลาด้วยนะครับผมแล้วก็มีไข่ปลาแซลมอนเป็นแบบสวรรค์ปลาแซลมอนท่าดามีต้นไม้นะครับผมแล้วก็มีแบบดอกไม้นะครับผมเห็นไหมเอ่ยมีดอกไม้ด้วยนะเพื่อนนะแล้วก็มีแอ่งน้ำจิ้มนะครับผมบนสวรรค์สองสีของเราน้ำจิ้มซีฟู้ดกับโชยุนะครับแล้วก็น้ำอัดลมเหยือกใหญ่ๆซ่าๆเลยนะครับทุกอย่างพร้อมแล้วเรามากินกันเลยนะคะโอ้ยอยากกินนะ อืม ได้เลยแม่อร่อย กวักขึ้นมาเยอะโอ้ มันนุ่ม อืม วันนี้เหมือนอยู่บนสวรรค์ที่แท้ทรูเวลาโดมทำอาหารนะครับผมเวลาจัดจานหรือทำอาหารอะไรเงี้ยโดมจะแบบใช้จินตนาการจากในหัวแหละอย่างแต่ละคลิปที่เพื่อนเห็นเงี้ยเวลาโดมจัดจานอะไรนะครับผมมันก็จะเหมือนแบบเราวาดภาพในหัวแล้วก็เราจะมีคอนเซปต์ของเราอะไรเงี้ยเนาะซึ่งเป็นอะไรที่แบบเราชอบโดมชอบมาตั้งแต่เด็กๆเลยคือแบบตัวเล็กๆเลยนะครับผมโดมจะชอบแบบทำอาหารแต่งจานแบบตามสไตล์ของตัวเองอะไรเงี้ยนะครับผมซึ่งแบบตอนเด็กๆก็จะแบบมีคนว่าเยอะนะว่าแบบอย่าเล่นอาหารสิอย่าแบบอย่าเอามาแต่งอย่างงู้นอย่างนี้สิอะไรเงี้ยแต่ว่าคือในใจเราก็แบบเฮ้ยแบบเราจะเป็นคนชอบแบบชอบรังสรรค์การจัดจานอะไรเงี้ยนะครับผมที่เมื่อเห็นคือมาตลอดเนี่ยแหละโดมก็จะแบบค่อยๆทำค่อยๆแบบเอาแกะออกมาจากความคิดในหัวประมาณนี้นะครับ โอ้ ทีเด็ดเลยนะครับ ท้องปลา อร่อย ทำอะไร อืมคำใหญ่ๆเลยครับผม อืม อร่อยเนาะเพื่อนเนาะ กินได้ไม่เบื่อเลย เราเป็นคนชอบกินมากเลยอะแซลมอนนะแบบกินได้ทั้งตัวแบบ ฟินๆเลยอะ อืมเปลี่ยนบรรยากาศมาใช้มือนิดนึงนะครับ นี่นะคะคำสุดท้ายแล้วนะครับ อืม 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 แตกป๊อกป๊อกปะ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 ในปาก อร่อยอ่ะ สุดยอดเลยวันนี้ขอบคุณครับ วันนี้ดมลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับทุกคน